สวัสดีครับวันนี้มาเล่าเรื่องราวของพระองคุลิมาลนะครับพระองคุลิมาลเนี่ยท่านเกิดที่เมืองสาวัตถีนะครับในครอบครัวพราหมณ์พ่อของท่านเนี่ย เป็นปุโรหิตนะครับในราชสำนักของพระเจ้าปเสนทิโกศลกษัตริย์แห่งสาวัตถีนะครับแคว้นโกศลนะครับในคืนวันที่ท่านเกิดเนี่ยเกิดเหตุแปลกประหลาดบนท้องฟ้านะครับคือแสงแปลกประหลาดเลยนะในช่วงเวลาที่ท่านเกิดครับพ่อของท่านซึ่งเป็นปุโรหิตเนี่ยก็เลยนำฤกษ์เกิดของท่านนะครับมาผูกดวงชะตาคำนวณดูนะครับว่า ลูกเนี่ยเวลาโตขึ้นมาเนี่ยจะเป็น คนลักษณะไหนนะครับปรากฏว่าการคำนวณทางโหราศาสตร์นะ ดวงของท่านก็เนี่ยเป็นดวงเกิดของโจรนะครับและไม่ใช่โจรธรรมดานะเป็นฤกษ์เกิดของมหาโจรนะครับ ในเช้าวันรุ่งขึ้นนะ พ่อของท่านครับก็เลยนำความเนี่ยไปเล่าให้พระเจ้าปเสนทิโกศลฟังนะครับในที่ประชุม ของสภาเมืองนะครับว่าจะให้หม่อมฉันทำอย่างไรดีจะให้จัดการเลยไหม พระเจ้าปเสนทิโกศลบอกว่าไม่เป็นไร ถ้าลูกของท่านเกิดมานะแล้วโตมาแล้วเป็นดังที่ท่านคำนวณตามดวงชะตาจริงๆกองทัพของเราจัดการได้นะครับ ลำดับถัดมาครับองคุลิมาลเนี่ยก็เจริญเติบโตมาเหมือนเด็ก ทั่วๆไปนะครับใน วรรณะของพราหมณ์ก็คือเรียนพระเวทนะครับพอองคุลิมาลเนี่ยเรียนพระเวทนะครับจนจบ พอถึงขั้นที่จะไปเรียนมหาวิทยาลัยนะคือถ้าเป็นสมัยนี้จบมัธยมก็ไปต่อมหาวิทยาลัยนะ ปุโรหิตนะครับก็ส่งไปเรียนที่มหาวิทยาลัยตักกสิลานะครับปัจจุบันนี้ก็อยู่ที่ประเทศปากีสถานนะครับถ้าวัดระยะทางปัจจุบันนะจากจุดที่เป็นเมืองตักกสิลาซึ่งเป็นโบราณสถานนะมหาวิทยาลัยตักกสิลามาถึงเมืองสาวัตถีนะ ระยะทางประมาณ 1,350 กิโลเมตรนะครับ อันนี้วัดจาก Google นะ ในสมัยนั้นนะการเดินทางจะต้องยากลำบากแน่ๆแต่ว่า ในโลกโบราณเมื่อ 2,500 กว่าปีที่แล้วนะครับ มหาวิทยาลัยตักกสิลาเนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยที่ได้ชื่อว่า เจริญทางความรู้ที่สุดในโลกนะครับ แม้แต่พระพุทธเจ้านะก็ไปเรียนที่นี่นะ พอองคุลิมาลนะครับไปเรียนที่มหาวิทยาลัยตักกสิลานะท่านไปเรียนกับสำนักของอาจารย์ทิสาปาโมกนะครับเพราะว่า มหาวิทยาลัยตักกสิลาเนี่ยจะใหญ่มากนะในโลกโบราณแล้วก็จะมีเจ้าสำนักต่างๆเนี่ยอยู่ในมหาวิทยาลัยนี้นะเขาจะเป็นผู้ที่ ชำนาญมีความรู้ในแขนงที่แตกต่างกันไปนะเพราะว่า ตามพระคัมภีร์นะอธิบายว่ามีทุกองค์ความรู้เลยนะที่นี่ องคุลิมาลเนี่ยเขาเป็นคนเรียนเก่งนะครับ เก่งมากจนทำให้เพื่อนๆอิจฉานะครับเพราะว่า เป็นที่โปรดปรานของอาจารย์มากนะครับ เพื่อนๆนะเขาก็เลยวางแผนนะครับเพื่อที่จะกำจัดองคุลิมาลนะครับโดยแบ่งเป็นกลุ่มนะครับไปเล่าความเท็จนะให้อาจารย์ฟังว่า ท่านอาจารย์ทิสาปาโมกองคุลิมาลเนี่ยเขามีแผนร้ายจะ คิดฆ่าท่านเลยนะ พอกลุ่มที่1มาเล่าให้ฟังนะอาจารย์ก็ไม่เชื่อพอกลุ่มที่2มาเล่าความเดิมนะอาจารย์ก็เริ่ม คล้อยตามครับทีละนิดทีละนิดเล่าอย่างนี้ทุกวันทุกวันนะจากลูกศิษย์หลายๆคนหลายๆกลุ่มนะครับจนวันหนึ่งนะครับก็เกิดความเชื่อว่าองคุลิมาลเนี่ยวางแผนจะทำร้ายอาจารย์จริงๆนะ ก็เลยคิดแผนขึ้นมาว่าเราจะต้องยืมดาบฆ่าคนนะครับแผนนี้ก็คือการใส่ร้ายองคุลิมาลนะแล้ววันหนึ่งองคุลิมาลก็จะโดนทำร้ายคืนนะครับโดย ออกอุบายว่า ถ้าองคุลิมาลนะ สังหารชีวิตคนได้ 1,000 นะ เขาจะจบหลักสูตร ขั้นสูงสุดของตักกสิลาเลยแล้วก็สามารถกลับไปเยี่ยมบ้านได้นะครับให้ออกเดินทางไปทำภารกิจนี้เลย องคุลิมานะครับก็เชื่อนะครับเชื่ออาจารย์นะ ก็เลยออกเดินทางนะครับไปในป่าเลยแล้วก็เป็นโจรร้ายนะครับเห็นใครก็สังหารเลย เขากลัวว่าจะนับไม่ครบ 1,000 นะครับก็เลยพอสังหารคนได้1คนนะก็จะตัดนิ้วโป้เนี่ยครับแล้วก็มาร้อยเป็นพวงมาลัยห้อยคอนะครับ พอเขาทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆนะตอนแรกๆก็ไม่มีความคิดอยากจะทำใช่ไหมเพราะว่าเชื่ออาจารย์เนี่ยก็ ทำเหมือนกับว่า จะถูกต้องไหมหนทางอันนี้นะแต่พอทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆก็เกิดความ ชาชินนะครับผู้คนนะครับต่างโจทย์ขานนะครับเล่าลือว่า โจรร้ายองคุลิมาครับองคุลินะครับแปลว่า นิ้วโป้นะครับมาเลยก็คือมาลานะครับก็คือ สร้อยมาลาเนี่ยเพราะว่าองคุลิมาเนี่ยเอานิ้วโป้นะครับมาเจาะแล้วก็ห้อยเป็นสร้อยคอนะครับพอองคุลิมาเนี่ยเดินทาง สังหารผู้คนไปทั่วนะเพื่อให้ครบ 1,000 จะได้กลับบ้านตัวเองนะเขามีลักษณะสติฟั่นเฟือนนะครับเพราะว่าชีวิตเนี่ยมีแต่การฆ่าฟันนะการเดินทางขององคุลิมานะครับทุลักทุเลสะบักสะบอมนะครับไร้ทิศทางนะแต่โชคชะตานะครับก็นำพาให้มาถึงเขตของเมืองสาวัตถีจนได้นะครับ ในเช้าวันนั้นนะครับพระพุทธเจ้าทรงใช้พระญาณนะครับ ตรวจสัตว์ดูนะว่าสัตว์ตัวไหนเนี่ยจะสามารถรับธรรมของพระองค์ได้นะครับ ปรากฏว่า ดวงจิตขององคุลิมาเนี่ยอยู่ในพระข่ายญาณของพระพุทธเจ้านะครับที่จะสามารถสอนให้เขาเป็นพระอรหันต์ได้นะครับ และในคืน วัน ก่อนที่องคุลิมาจะมาถึงจุดที่จะพบกับพระพุทธเจ้าแหละก็เป็นวันที่แม่ขององคุลิมาเนี่ยตัดสินใจที่จะออกตามหาลูกเหมือนกันนะ คือมันเป็นวาระกรรมครับที่ทุกอย่างนะจะเกิดขึ้นแล้วก็บรรจบกันพอดีนะครับด้วยอำนาจแห่งกรรมนะแม่เนี่ยก็ออกเดินทางตามหาองคุลิมานะครับเพราะว่า ช่วงเวลานั้นน่ะกองทัพของพระเจ้าปเสนทิโกศลน่ะก็กำลังตามหาองคุลิมาเหมือนกันนะกองทัพที่พระเจ้าปเสนทิโกศลจัดมาเนี่ยถือว่าเก่งที่สุดเลยเพราะว่า องคุลิมาเนี่ยเขาได้ชื่อว่าเป็นโจรที่มีพละกำลังนะครับเหนือกว่าคนธรรมดานะในพระคัมภีร์บางเล่มนะท่านกล่าวว่าวิ่งเร็วนะครับเหมือนกับม้าเลยนะมีพลังช้างสารมากนะครับ พอ องคุลิมาเนี่ยเดินเดินมาในป่านะแม่เนี่ยออกเดินมาแต่เช้ามืดใช่ไหมพระพุทธเจ้าก็รู้แล้วว่าจะต้องไปโปรดองคุลิมาเวลานี้นะตอนเช้าพระพุทธเจ้าก็ออกเดินทางเหมือนกันนะครับองคุลิมาเนี่ยเดินทางมาจนเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนะเขาใช้สารีนะครับห่มศีรษะนะครับก็มองไม่ออกหรอกว่าเป็นแม่แต่ความเป็นแม่เนี่ยลูกจะมีหนวดเคราเฟิ้มเปลี่ยนไปยังไงแม่ก็จำลูกได้นะแต่ลูกจำแม่ไม่ได้ องคุลิมานะครับเดินไปหาหญิงคนนั้นเลยเพื่อที่จะสังหารนะครับแล้วก็ตัดนิ้วมือเพราะว่าถ้าได้นิ้วเนี่ยก็จะครบ 1,000 แล้วก็เอาไปให้อาจารย์ดู แล้วก็จะสำเร็จวิชาจากมหาวิทยาลัยตามความเชื่อที่ถูกหลอกมานะครับ พระพุทธเจ้านะครับ ได้เสด็จมาแล้วก็ท่านใช้ พุทธะนะครับเปล่งพระฉัพพรรณรังสีนะครับให้เด่นที่สุดในเช้ามืดวันนั้นนะครับพอองคุลิมานะครับเห็นฉัพพรรณรังสีของพระพุทธองค์ครับท่านก็หันไปดูนะแล้วท่านก็เกิดเป้าหมายใหม่นะคิดว่าเราไปเอานิ้วของสมณะท่านนั้นดีกว่า ท่านก็เลยวิ่งไปนะครับแต่ไม่ว่าจะวิ่งยังไงนะก็ไม่สามารถวิ่งทันฝีเท้าของพระพุทธเจ้านะครับจนองคุลิมาเนี่ยเหนื่อยลองคิดดูนะองคุลิมาเนี่ยได้ชื่อว่าผู้มีพละกำลังวิ่งได้เร็วเหมือนม้านะเขาไม่สามารถวิ่งไปทันพระพุทธเจ้าก้าวเฉยๆนะก้าวไปเรื่อยๆในป่านะ องคุลิมาตะโกนบอกว่าสมณะหยุดก่อนสมณะหยุดก่อน พระพุทธเจ้าก็บอกว่า องคุลิมาล ในจังหวะที่องคุลิมาลเหนื่อยแล้วหยุดพระพุทธเจ้าก็หยุดแล้วก็หันมาตรัสองคุลิมาลว่า องคุลิมาล เราหยุดแล้วแต่ท่านยังไม่หยุด องคุลิมาลก็เกิดความสงสัยนะครับถามว่า ท่านหยุดอะไรแล้วเรายังไม่หยุดอะไรนะครับพระพุทธเจ้าตรัสว่าเราหยุดการเบียดเบียนสัตว์อื่นแล้วเราหยุดการฆ่าฟันแล้วแต่ท่านยังเบียดเบียนสัตว์อื่นอยู่ท่านยังฆ่าฟันสัตว์อื่นอยู่องคุลิมาลนะครับท่านเกิดดวงตาเห็นธรรมในบัดนั้นเลยนะแล้วก็ก้มกราบเท้าพระพุทธเจ้านะครับ แล้วก็ขออุปสมบทนะครับ เป็น สมณะนะครับเพราะว่าเขาระลึกถึงกรรมชั่วที่ตัวเองได้ทำมาได้เร็วมากเลยนะเพราะว่าในอดีตชาติเนี่ยองคุลิมาลเนี่ยท่านได้เกิดเป็นเต่านะครับตามพระคัมภีร์นะได้เล่าว่าเป็นเต่ายักษ์นะครับเขาเรียกว่าเต่าเรือนะครับซึ่งมีขนาดใหญ่มากนะใหญ่เท่ากับเรือสำเภานะครับ มีวันหนึ่งนะครับชาวประมงนะ7คนออกไปหาปลานะครับ แล้วก็เกิดพายุใหญ่นะครับ ทำให้เรืออับปางนะชาวประมงเนี่ยก็ลอยคอกลางน้ำในมหาสมุทรนะเต่าตัวเนี้ยก็ไปช่วยให้ชาวประมงทั้ง7นะครับได้ ขึ้นมาบนหลังนะแล้วก็พาขึ้นฝั่งนะครับพอมาถึงฝั่งเนี่ยชาวประมงกลุ่มนั้นนะครับต่างคิดว่าเฮ้ยไหนๆวันนี้เราไม่ได้ปลาไปขายที่ตลาดแล้วนะเราฆ่าเต่าตัวนี้เสียเพื่อเอาเนื้อไปขายนะครับ พอคิดได้ดังนั้นนะต่างช่วยกันรุมทุบตีเต่านะครับจนตายนะครับแล้วก็เอาเนื้อเนี่ยไปแล่ขายเป็นชิ้นๆในเมืองที่ตัวเองจะเอาเนื้อเนี่ยไปขายเมืองนั้นนะพระคัมภีร์กล่าวว่ามี ประชากรครับ 1,000 คนนะได้ซื้อรับประทานกินกันทุกบ้านเลยนะ พอเอาไปขายบ้านนี้เอาไปขายบ้านนี้คือซื้อจนหมดนะครับแล้วก็เอาไปทำอาหารกินกันแต่มีเด็กผู้หญิง1คนครับที่ไม่ยอมกินเนื้อเต่านั้นนะครับเพราะว่าเกิดความสงสารนะครับ เต่าตัวนั้นนะครับตอนที่ถูกชาวประมงรุมทำร้ายนะครับเขาได้ผูกใจอาฆาตนะครับว่าเขาจะมา สังหารนะพวกชาวประมงนี้คืนนะครับเพราะว่าไม่มีความกตัญญูนะครับเพราะว่าเขา ช่วยโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนนะแต่ว่าถูกชาวประมงเนี่ยฆ่า พอ การเวลาผ่านไปใช่ไหมหมู่สัตว์เนี่ยเวียนว่ายตายเกิดไปมาไปมาจนมาถึงภพชาติเนี่ยสมัยพระพุทธเจ้าโคดมเนี่ยเด็กผู้หญิงคนนั้นนะก็มาเกิดเป็นแม่นะครับเต่าตัวนั้นนะก็มาเกิดเป็นองคุลิมาลนะแล้วก็ชาวเมือง 1,000 คนนั้นนะก็มาเกิดเป็นคนที่กินเนื้อเต่าอ่ะใช่ไหมเขาฆ่าได้999แต่คนที่ 1,000 นะไม่ยอมกินก็มาเกิดเป็นแม่เนี่ยเขาก็เลยฆ่าได้999คนนะครับ และตอนที่องคุลิมาลเกิดเนี่ยพ่อเนี่ยได้ตั้งชื่อว่าอหิงสกะนะฮะนี่คือชื่อเดิมของท่านจริงๆนะอหิงสกะแปลว่าผู้ไม่เบียดเบียนผู้อื่นนะครับ ด้วยเหตุผลอันนี้แหละพอเราศึกษาพระสูตรนะเราจะรู้ว่าอ๋อองคุลิมาลเนี่ยมีสติปัญญาสูงมากนะเขาคิด รวบรวมนะครับแล้วก็ประมวลผลเลยแม้แต่ชื่อของเขานะอหิงสกะผู้ไม่เบียดเบียนพอจังหวะที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเราหยุดแล้วแต่ท่านยังไม่หยุด แล้วองคุลิมาลเนี่ยถามว่า เรา หยุดแล้วเนี่ยหมายถึงอะไรแล้วเรายังไม่หยุดเนี่ยยังไม่หยุดอะไรพระพุทธเจ้าก็เลยตรัสเห็นไหมพระพุทธเจ้าน่ะเอาชื่อของเขาเนี่ยมาสอนนะครับ เราหยุดการเบียดเบียนสัตว์อื่นแล้วเราไม่ฆ่าฟันสัตว์อื่นแล้ว องคุลิมาลก็เลยก้มกราบเลยเพราะว่าเขาเจอกับบุคคลที่สามารถให้ความรู้อันขั้นสูงสุดของเขาได้ใช่ไหมเพราะว่าเขาเดินทางมาจากตักกสิลา 1,000 กว่ากิโลนะครับมาสาวัตถี จากนั้นนะครับพระพุทธเจ้าเนี่ยได้พาไปที่สำนักของพระพุทธเจ้านะครับเพื่อไปบวชเป็นพระภิกษุนะครับประจวบกับจังหวะนั้นนะครับกองทัพของพระเจ้าปเสนทิโกศลนะครับก็กรีธาทัพมาถึงหน้าวัดเชตวันนะครับแล้วก็ไปกราบพระพุทธเจ้านะครับก็ไปเล่าความว่าวันนี้กระหม่อมออกตามหาจอมโจรชื่อดังองคุลิมาลนะเพราะว่าเขาฆ่าคน 999 คนแล้วนะครับเพื่อหยุดการกระทำชั่วอีกเราต้องตามหาเขาให้เจอในวันนี้แหละไม่งั้นก็จะมีคนตายเพิ่มพระพุทธเจ้าก็เลยตรัสกับพระเจ้าปเสนทิโกศลครับว่าถ้าเราสามารถนำองคุลิมาลมาให้ท่านตอนนี้ได้เลยท่านจะอภัยโทษให้เขาได้ไหมพระเจ้าปเสนทิโกศลครับก็ฟังลำดับนั้นแล้วนะก็คิดว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้นะพระเจ้าปเสนทิโกศลก็เลยบอกว่า กระหม่อมพร้อมที่จะอภัยโทษนะครับถ้าพระพุทธองค์ทำได้จริงนะพระพุทธองค์ก็เลยกวักมือเรียกพระองคุลิมาลครับตอนนี้เป็นพระแล้วนะ มานั่งข้างๆนะครับ แล้วก็บอกว่านี่ไงองคุลิมาลนั่งอยู่ต่อหน้าท่านแล้วพระเจ้าปเสนทิโกศล ในพระคัมภีร์บอกว่าท่านขนลุกขนชันเลยนะเพราะว่าไม่นึกว่ามหาโจรที่ เก่งกาจถึงขนาดนี้จะมาเป็นพระแล้วนะคือท่านโกนเคราโกนหนวดโกนศีรษะโกนผมหมดแล้วนะครับแล้วก็นุ่งห่มจีวรแล้วพระเจ้าปเสนทิโกศลก็เลยต้องยอมทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับพระพุทธองค์นะครับมีพระคัมภีร์อีกอันหนึ่งนะที่เล่าว่า ชาติหนึ่งนะครับของพระองคุลิมาลเนี่ย ท่านได้เกิดเป็นควายป่านะครับหากินอยู่ในป่าริมเมืองนั่นแหละ ป่าชายเมืองนะครับท่านก็กินหญ้าไปเรื่อยๆกินหญ้าไปเรื่อยๆนะครับจนวันหนึ่งนะครับ จังหวะที่ท่านมากินต้นข้าวนะครับที่กำลังงอกขึ้นมานะของชาวนานะครับท่านก็รู้สึกว่าหญ้านี่มันอร่อยดีนะท่านก็กินกินไปเรื่อยๆจนเป็นอุปนิสัยนะครับจนชาวเมืองนะครับสร้างกับดักขึ้นมานะมันจะเป็นกับดักเหมือนกับคอกของไม้นะครับซึ่งมีลักษณะค่อยๆสร้างขึ้นมาใหญ่เหมือนลักษณะพัดเนี่ยครับแล้วก็ทำประตูออกเนี่ยเล็กเท่านี้ครับ ล่อให้องคุลิมาลเนี่ยกินข้าวกินข้าวอย่างเงี้ยแล้วก็ช่วยกันไล่ต้อนให้องคุลิมาลน่ะวิ่งเข้ามาที่คอกไม้อันนี้ครับซึ่งสร้างเป็นอย่างนี้นะ เป็นเหมือนไม้พะเนียดนะครับพอควายป่าองคุลิมาลนะครับหลงกลอุบายนี่ครับวิ่งเข้ามาในนี้นะจากการไล่ของชาวเมืองนะครับก็มีชาวบ้านที่รออยู่ตรงนี้แล้วนะใช้ทั้งมีดนะครับใช้ทั้งของแหลมนะครับ ในการรุมตีรุมแทงรุมทำร้ายนะครับ พระองคุลิมานะจนถึงแก่ความตายนะครับ ช่วงจิตสุดท้ายเนี่ย ควายองคุลิมาก็ผูกอาฆาตกับชาวบ้าน ทั้งหมดนี่แหละที่รุมทำร้ายเขานะครับ และชาวบ้านพวกนั้นแหละที่เกิดมาใหม่นะในอดีตชาติแล้วกลับมานะคือภพชาติเวียนไปเวียนมาเนี่ยก็กลายมาเป็นพวกชาวบ้านอันนี้แหละเนี่ยชาวบ้านที่ถูกพระองคุลิมาเนี่ยสังหาร 999 คนนี่แหละ ควายตัวนั้นนะก็คือองคุลิมานะ หลังจากนั้นนะครับบวชที่สำนักของพระพุทธเจ้านะทุกๆ ครั้งที่ออกไปบิณฑบาตนะครับไม่ว่าใครจะโยนก้อนดินโยนก้อนหินโยนท่อนไม้ครับ สิ่งเหล่านั้นนะก็จะลอยลงมาตกใส่พระองคุลิมานะครับในพระคัมภีร์กล่าวว่า ศีรษะนะครับชุ่มไปด้วยเลือดนะทั้งจีวรอังสะอังสะก็คือผ้าที่ตรงเนี้ยที่พระเขาพาดนะหลังจากห่มแล้วนะ ก็จะขาดนะครับเต็มไปด้วยเลือดของพระองคุลิมานะครับ พระองคุลิมาลกลับมาที่วัดด้วยสภาพสะบักสะบอมนะครับ พระพุทธเจ้าตรัสว่าอันนี้คือกรรมที่พระองคุลิมาเนี่ยได้ก่อเอาไว้นะครับ แล้วก็ส่งผลนะที่เขาต้องเป็นอย่างนี้นะขอให้องคุลิมาเนี่ยฝึกปฏิบัติตนให้เป็นพระอรหันต์นะครับที่หลุดพ้นจากอันนี้ไปแล้วนะ พระองคุลิมานะครับ รับกรรมฐานกับพระพุทธองค์นะครับ ก็ไปปฏิบัติคนเดียวนะหลีกเร้นกายในป่า แล้วก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์นะครับ มีวันต่อมานะครับ พระองคุลิมานะไปบิณฑบาตเหมือนเดิมนะแล้วมีหญิงตั้งครรภ์นะครับเขาไม่สามารถคลอดลูกได้สักทีนะ ก็เกิดความทุกข์ทรมานมาก พระองคุลิมานะครับ ได้ยินเสียงก็เดินไปที่บ้านของนางนะแล้วก็ให้พรครับพอให้พรเสร็จนะพอมือวางลง บุตรคลอดออกมาเลย เนี่ยครับก็เกิดการล่ำลือกันในหมู่บ้านนะในเมืองสาวัตถีว่าโอ้ยพระองคุลิมาน่ะท่านมีพรก็คือท่านมีบุญเหมือนกับว่าท่านสำเร็จเป็นพระอริยบุคคลแล้ว หลังจากนั้นมานะครับ พระองคุลิมานะครับก็ได้รับการปฏิบัติดีขึ้นนะหมายถึงว่าดีขึ้นจากเดิมที่ถูกขว้างด้วยก้อนดินก้อนหินท่อนไม้นะครับ พระองคุลิมาเนี่ยเป็นเรื่องที่เล่ากันมา 200 กว่าปีแล้วนะ แล้วก็มีคนเล่าซ้ำๆๆกันมาเรื่องเดียวกันเรื่องเดิมนี่แหละ แต่ทำไมยังเล่าได้อยู่ แต่ทำไมคนยังต้องการฟังอยู่นะครับ เพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดานะครับ เกิดการตั้งคำถามว่า พระองคุลิมาเนี่ยฆ่าคนมา เกือบ 1,000 คน แต่ทำไมได้ ตรัสรู้เป็นพระอรหันต์นะครับ เพราะว่า พอท่านสำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วใช่ไหมท่านไม่ต้องไปข้องแวะกับบุญและบาปแล้วก็เหมือนกับว่าไม่ได้หมายความว่าท่านเป็นพระอรหันต์แล้วกรรมจะไม่ส่งผลนะ ท่านเป็นพระอรหันต์แล้วกรรมก็ยังส่งผลอยู่ แต่ตอนที่ท่านละจากโลกนี้คือนิพพานครับ ก็คือนิพพานก็คือท่านไม่ต้องกลับมารับกรรมอีก ท่านไปอยู่ในดินแดนพระนิพพานนะดินแดนที่มีแต่ความรื่นรมใช่ไหมนิพพานแปลว่าดินแดนที่มีแต่ความรื่นรม คือท่านไม่ต้องมารับกรรมอีกไม่ได้หมายความว่า พอท่านบวชท่านเป็นพระอรหันต์แล้วท่านไม่ต้องรับโทษนะ ท่านก็ยังต้องรับโทษอยู่เห็นไหมพระสูตรยังอธิบายว่าท่านยังต้องมีแผลเต็มตัว วันนี้นะครับมาเล่าเรื่องราวของพระองคุลิมาลนะ เป็นเรื่องที่ ยังเล่าได้กันอยู่นะ สมัยก่อนนะตอนเป็นเด็กนะผม เรียนเรื่องนี้นะ ก็คิดว่าเอ๊ะเอานิ้วมาห้อย 1,000 นิ้วนะจะไม่เน่าหรืออะไรเงี้ยแต่ก็คิดว่าพระองคุลิมาลคงเจาะไปที่กระดูกของนิ้วโป้หรือเปล่านะแล้วก็ห้อยแล้วก็มีการทำกระดูก นิ้วอ่ะไม่ให้เหลือเนื้อหรือเปล่านะคือเอาไปต้มก่อนหรือเปล่าอันนี้คิดแบบเด็กๆไปเรื่อยๆเลยนะ วันนี้นะครับ ขอบคุณมากนะที่รับฟังนะครับเรื่องราวของพระองคุลิมาลจนจบรายการนะครับสวัสดีครับ